ก็กราบสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วกับพ่อบ้านนักบิดอ่าคลิปนี้ตามสัญญาครับผมนะที่ประกอบรถป๊อปคลิปที่แล้วว่าประกอบเสร็จจะมาขี่ให้ดูว่ามันจะขี่เป็นยังไงอาการเป็นยังไงฮะเดี๋ยวดูอาการก่อนตอนนี้ก็ไล่แบบต้นๆดูก่อนครับผมนะว่าว่ามันจะจัดหรือกลางปลายมันจะหายเยอะหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเป็นการขี่ครั้งแรกขี่ดูขี่ดูอาการก่อนนะฮะเดี๋ยวเราอาจจะมาไล่อีกทีนึงหลังจากที่ประกอบเสร็จเดี๋ยวให้ดูครับผมนี่ครับ หลังจากที่รอฝาครอบนะฝาครอบนี้แล้วก็ฝาครอบเครื่องนี่ฝาครอบพัดลมสรุปว่าเจ้าของรถหาไม่เจอครับผมต้องเบิกใหม่อีกที่ผายเบิกใหม่สรุปว่าคันนี้มาแต่แข็งเปล่าๆแค่ชุดเฟืองท้ายนอกนั้นซื้อใหม่หมด
Okay.
ก็ step นี้ก็จะจบประมาณเกือบ สองหมื่นนะเกือบ สองหมื่น มันก็อยู่ที่ของด้วยว่าจะใส่อะไรอันนี้อันนี้ท่อลูกค้ามีอยู่แล้วเนี่ยก็เบาภาระไป สามพัน กว่าบาทเนี่ยแล้วก็คอลีดเนี่ยสรุปว่าถ้ามาแข้งเปล่าๆนะถ้าจะเอาท่อด้วยนะประมาณ สองหมื่น สองหมื่น up อะถือมาเลยมาแข้งเปล่าโอเคเดี๋ยวคลิปนี้จะขี่ให้ดูดูทรงก่อนว่ามันแรงหรือไม่แรงนะไม่รู้เหมือนกันว่าแรงไม่แรงนะประกอบมั่วนะครับผมอาจจะขี่ซัดไม่ซัดซัดซัดไม่เยอะนะครับผมเพราะว่ารถเพิ่งประกอบนะฮะมันต้อง run-in ก่อนนะครับผมเฮ้ยหลายๆคนถามพี่ run-in มันแปลว่าอะไร run-in ก็คือว่าเราประกอบเครื่องใหม่ๆสดๆอ่ะมันต้องแบบสตาร์ท warm เครื่องให้แบบลูกสูบกับเสื้อสูบมันแบบเป็นอ่ะเนื้อเดียวกันน่ะเออพวกสายพานพวกชุดชามน่ะให้มันแบบเข้าแบบเป็นส่วนเดียวกันก่อนมันถึงจะสมบูรณ์ที่สุดเขาเรียกว่า run-in ให้ทุกอย่างลูกบุงลูกปืนทุกอย่างให้มันแบบเข้าที่ที่สุดนะ run-in ถามว่า run-in นานแค่ไหนก็กะประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมนะขี่เล่นสักประมาณวันสองวันสักอาทิตย์เพื่อความชัวร์ขี่เล่นอย่าเพิ่งซัดนะครับผมขี่แบบเบาๆอ่ะสี่สิบห้าสิบเบาๆแบบชิวๆไปก่อนนะฮะให้ให้ warm เครื่องไปก่อนโอเคเดี๋ยวคลิปนี้จะขี่ให้ดูครั้งแรกไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่าไม่รู้นะขี่ไปซื้อข้าวนี่แหละไม่ได้ขี่ไปไกลหรอกเดี๋ยวเราไปส่องกบกันไม่ใช่มาสตาร์ทให้ดูโอ้สตาร์ทง่ายสตาร์ทง่ายเราต้อง warm ก่อนฮะเฮียอย่างร้อนเลยว่ะ บ่ายโมง ไป โอ้โห เฮีย ต้นยังจัดอ่ะ วอร์มก่อนเราต้องวอร์มก่อน ต้นมันจัดเกินว่ะ โอ้โห เบาๆก่อนนะครับผมนะ ผมว่าต้นมันจัดเกินว่ะ เดี๋ยวกลับไปว่าจะไล่ เม็ดหนักเพิ่มดีกว่า เออต้นมันเร็วเกิน บิดยกล้อเลยว่ะ ต้นมันจัดเกินว่ะเฮ้ย ครับ เอา ข้าว ไก่ทอดครับ ครับ
ไปขี่เที่ยวที่ไหนมาเนี่ยกล้องคุณถ่าย
<laughs> อัดคลิปพี่อัดคลิปอัดคลิปลบป๊อป ผมว่าต้นมันต้นมันจัดเกินว่ะเฮ้ยมันบิดกระโดดเลยวะ เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวต้องไล่ เม็ดใหม่ดีกว่า ไล่เม็ดหนักเพิ่มขึ้น เกินมันจัดเกินนะมันหมดเร็วเกิน ครับ โอ้ ต้นมันแรงเกินเหรอพี่ นี่เราขี่ขึ้นมา ซื้อครับ วี ไอ พี ครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ ซื้อน้ำ เมซอน เขาจะด่าพ่อกูไหม โคตรร้อน โอเคครับหลังจากที่ไปลองขี่ดูผมว่าต้นมันจัดเกินว่ะ ต้นมันจัดเกินแล้วมันหมดเร็วอ่ะเออหมดเร็วแล้วกลางปลายมันมันไม่ไหลเดี๋ยวมาไล่เม็ดดูก่อนจะใส่เม็ดหนักลองดูว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะฮะถ้าไม่ดีขึ้นน่าจะได้ทดเฟืองท้ายลงอีกเนี่ยตอนนี้เฟืองท้ายเดิมอยู่นะฮะต้นโคตรจัดที่หายบิดบิดลอยบิดลอยอ่ะเออแต่ถ้าขี่ในเมืองมันก็มันอยู่อ่ะแต่ถ้าวิ่งออกทริปยาวๆมันหนักอ่ะรอบมันสูงด้วยรอบมันสูงเลยแต่ไม่รู้ว่าเจ้าของรถตัวใหญ่มันมันจะพอดีหรือเปล่านะ แต่ผมว่า ไล่เม็ดหนักเพิ่มขึ้นดีกว่า โอเคเดี๋ยวรอเครื่องเย็นรอเครื่องเย็นรออากาศเย็นๆลงอีกนิดนึงค่อยมาไล่เม็ดเดี๋ยวไล่เม็ดให้ดูทีนึงขอตัวไปกินข้าวก่อนครับผมนะโคตรร้อนป้าไปแล้วลองรถบ่ายโมง โอเคครับหลังจากที่ทิ้งเครื่องเย็นเป็นที่เรียบร้อยครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลื้อไล่เม็ดกันใหม่นะครับผมนะหลังจากที่ไปลองแล้วว่าต้นมันจัดเกิน ผมว่าจะเพิ่มน้ำหนักเม็ดขึ้นไปอีกคือเม็ดเดิมมันเป็นเบอร์เบอร์เจ็ดกับเบอร์เก้านะว่าจะลองใส่เบอร์เก้าหกเม็ดดูมันจะดีขึ้นไหมเพราะว่าต้นมันจัดนี่ครับลองแหวน อ่ะหลายคนสงสัยว่าลองแหวนทำไมลองแหวนฝาครอบลองเพื่อให้มันสตาร์ทได้ครับผมนะเพราะว่าเราใส่บูทบูทชามสามสิบแปดมิลครับผมนะที่ใส่กับ torque ใหญ่นะครับผมเพื่อจะให้สายพานมันขึ้นสุดเนี่ยสุด torque เนี่ยใส่บูทยาวแล้วเฟืองสตาร์ทนี่มันก็ถอยออกมาอีกใช่ไหมแล้วมันจะชนฝาตัวนี้มันจะสตาร์ทเท้าไม่ได้หลายคนพบปัญหาครับผมสตาร์ทใส่บูทยาวใส่ฝาครอบสตาร์ทไม่ได้ค้างขาสตาร์ทค้างนี่ให้ทำการลองแหวนออกมานะครับผมนะฮะหรือใครผมเห็นจะมีแบบประเก็นปีเนียมขายนะฮะประเก็นฝาครอบมันจะลองออกมาเป็นประเก็นแต่งหรือใครขี้เกียจไปซื้อก็ซื้อแหวนแหวนปีเนียมเนี่ย แหวนปีเนียมแหวนแต่งปีเนียมทั่วไปร้านนัดทั่วไปมีตัวละห้าบาทลองกี่ตัวหนึ่งตัวสองตัวก็ว่ากันไปนะฮะต้องลองลองดูเออนี่แก้ปัญหาสตาร์ทสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทค้างอ่ะไว้ก่อนนี่เราจะมาลื้อ ชุดชามออกมาดู ก็ขึ้นเกือบสุดนะเหลือน่าจะเหลือประมาณสองมิลสองมิลถึงสามมิลนะยังขึ้นขึ้นยังไม่สุดดีเม็ดน่าจะเบาไปอ่ะน่าจะหมดก่อนเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเบอร์เม็ดใหม่จะใส่เบอร์เก้าลองใส่เบอร์เก้าหกเม็ดดูว่ามันจะตึงขึ้นหรือเปล่านะเพราะว่าลองไปขี่รอบแรกดูอันนี้เบอร์เจ็ดกับเบอร์เก้าใช่ไหมอย่างละสามคือต้นมันจัดอ่ะต้นมันจัดแล้วมันก็หมดเร็วมันไม่ไหลต่อนะฮะว่าจะลองใส่ดูใส่เบอร์เก้าดูนี่ครับเม็ดผมมีเยอะไล่ไล่จนเหลือฮะ เยอะจัดแล้วก็มีเครื่อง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 ถ่วงเม็ดเออ วัด หาซื้อทั่วไปนะเครื่องเราจะเอาเบอร์เจ็ดออกเราจะเพิ่มน้ำหนักเม็ดขึ้นอีกนะลองดูก่อนว่าจะใส่เบอร์อะไรนี่เบอร์แปด อยากได้เบอร์เก้าอ่ะ เดี๋ยวเราลองใส่เดี๋ยวลองเบอร์แปดดูก่อนลองแปดกับเก้าดู ลองทีละเบอร์ดูนะ โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปขี่ดู ว่าอาการมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะฮะ เรามาลองดูกัน เออโอ้โห โอเค ดีดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึง โอเคก็ดีขึ้นน่ะ ต้นไม่จัด โอเคต้นจัดหายลงนิดนึง แต่มันก็ยังยกอยู่เลย ที่หาย โอ้ โอเคว่ะดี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 ขึ้นกว่าเดิมถือว่าดีถือว่าดีถือว่ามาถูกทางแล้วนะฮะเบอร์แปดกับเบอร์เก้าอย่างละสามเม็ดคือคือมันไหลดีกว่าเดิมอ่ะเออถ้าถ้าเบอร์เจ็ดเบอร์เบอร์เจ็ดเบอร์เก้าที่รอบแรกนะต้นมันหมดเร็วและกลางมันไม่ต่อเนื่องอ่ะต้นหมดเร็วแล้วมันรอบมันก็ลากลากสูงแล้วมันไม่ไหลแล้วทีนี้มาเปลี่ยนเป็นเบอร์แปดกับเบอร์เก้าอย่างละสามเม็ดเออว่ะดีขึ้นกลางมากลางมาปลายก็ ไหลอีกนิดนึงโอเคผมว่าจะลองมาเพิ่มเม็ดหนักอีกสักหนึ่งเบอร์ว่าจะลองใส่เบอร์สิบเอ็ดเลยใส่เบอร์สิบเอ็ดเม็ดหนึ่งถอดเบอร์เก้าออกเม็ดหนึ่งนะจะลองดูการไล่เม็ดไม่มีสูตรตายตัวครับต้องไล่หาเอาเองนะครับว่าเราชอบเราชอบอาการรถประมาณไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลองใส่เบอร์สิบเอ็ด หนึ่งเม็ดมาหรือก่อนแต่มาดีแล้วมาดีมาดีกว่าเดิมแต่ต้นก็ยังจัดอยู่บิดยกบิดยกเลยใช่ไหมแรงเกินโอเคเดี๋ยวเราจะเอาเบอร์เก้าออกเม็ดหนึ่งนะฮะนี่เบอร์เก้านะแล้วเราก็จะใส่เบอร์สิบเอ็ดไปหนึ่งเม็ดเพื่อจะให้มันไหลขึ้นนะเดี๋ยวลองดูไม่รู้สูตรไหนอะสูตรผมเองครับผมไล่มั่วแล้วแต่ชอบ มาโอเคหลังจากเปลี่ยนเม็ดแล้ว เดี๋ยวมาลองดู โอ้ยังยกอยู่อะ
Okay.
โอเครอบมาต่อเนื่องนะ โอเค รอบมาต่อเนื่องดี คือรอบต้นไม่หมดง่ายอ่ะไหลอ่ะไหลอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ เฮีย ย่างอย่างเหนียว โอเคว่ะ คือกำลังขี่มันเลยครับผม คือโอเค คือไล่เบอร์นี้กำลังขี่มันเลย ต้นต้นก็มากลางมาปลายปลายเข้ามา นิดนึงเออแต่ว่าถ้าอยากได้ปลายเพิ่มคือต้องเปลี่ยนเฟืองท้ายแล้วล่ะ แต่ step นี้มันก็ขี่มันขี่มันดีนะ ออกทริปก็ได้นะ ขึ้นเขาไหวแน่นอน เพราะว่าไล่ตามน้ำหนักคนขี่ แต่ผมขี่นี่ก็ถือว่าขี่มันนะขี่มันขี่ในเมืองอะออกทริปก็ขี่ได้ไปสบายๆโอเค น่าจะให้เจ้าของรถลองขี่ดูก่อนนะฮะว่าถูกใจหรือเปล่า ถ้าถูกใจก็นะก็ step นี้เลย ถ้าไม่ถูกใจก็เดี๋ยวไล่ให้ใหม่นะฮะไล่ให้จนกว่าจะขี่ถูกใจอ่ะเออโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมขี่ให้ดูครั้งแรกนะฮะถ้าใครชอบคลิปแบบรถป๊อปคลิปรถทำรถเงี้ยอย่าลืมติดตามครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวทำให้ดูเรื่อยๆนะครับผม มีให้ทำเยอะรถอย่าลืมฝากเพจ ร้านด้วยใครสนใจอะไหล่ป๊อปนะฮะเพจร้าน ด้านล่างคลิปนะฮะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะฮะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย เจอกัน